สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับทีมตบสาวไทยก็ประเดิม
ค่ะ
3 คะแนนแรกในวอลเลย์บอลหญิง ซีวีลีกสัปดาห์แรกที่นครราชสีมาครับ เริ่มต้นได้อย่างสวยงามนะฮะกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์อาเซียนหรือ ซีวีลีก 2025 ครับ ทีมชายเนี่ยจบไปแล้วและเข้าประเภทหญิงสัปดาห์แรกแข่งขัน 1-3 สิงหาคมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่ Terminal Hall ศูนย์การค้า Terminal 21 นครราชสีมา ไทยอันดับ 20 ของโลกแชมป์เก่าในเสื้อสีแดง เจอกับฟิลิปปินส์อันดับ 47 ของโลกครับโค้ชออสเลือกผู้เล่น 6 คนแรก เป็นทัดดาวพรพันธ์สสิภาพรธนัชชา แล้วก็ 2 ดาวรุ่งอย่างกัญญารัตน์กับบริศลาศรีทาเลิศ และมี 2 ลิเบโรเป็นปิยนุชแป้นน้อยกับกัญญารัตน์คำวงครับ
ค่ะพอเปิดฉากมาเซตแรกนะคะกลับกลายเป็นว่าสาวฟิลิปปินส์ค่ะอาศัยการลองบอลที่เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะคะชนะทีมไทยไปก่อน 25-17 คะแนนนี่ถือว่าเป็นการเสียเซตของสาวไทยเราให้กับคู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีค่ะแต่ก็ต้องยอมรับฟิลิปปินส์นะคะวันนี้พวกเขาเล่นเหนียวจริงๆนะคะช่วยกันต่อบอลได้ดีมากๆจากนั้นค่ะเซตต่อมา <coughs> สาวไทยเราเปลี่ยนค่ะเอาน้องบีมพิมพิชยาโกกรำลงมาแทนน้องโมเมธนชาสุขสดแล้วก็มีการเปลี่ยนเอาน้องเพียวอัชราพรคงยศลงแทนออมสินสถิภาพรจันทวิสูตรนะคะรูปเกมก็เริ่มดีขึ้นใช้คำว่าเราเริ่มเข้าที่เข้าทางตามมาตรฐานฟอร์มการเล่นของเราแล้ว
ก็ตีเสมอได้
ใช่ค่ะแล้วก็พอจากนั้นนะคะพอเสมอเสร็จก็เกมก็เป็นฝั่งของไทยแล้วล่ะค่ะโมเมนตัมต่างๆสุดท้ายเราชนะไป 3-1 เซตสกอร์ 17-25 26-24 25-20 แล้วก็ 25-20 คะแนนนะคะเก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จสำหรับการแข่งขันรายการนี้นั่นเองก็ 3 แต้มที่เราได้มาสกอร์เท่ากันกับเวียดนามเลยแต่ว่าเราไปเสีย 1 เซตให้กับคู่แข่งฟิลิปปินส์ก็ทำให้สาวเวียดนามเนี่ยนำเป็นอันดับ 1 เพราะว่าเกมแรกวันนี้เวียดนามชนะอินโดนีเซีย 3 เซตรวดเลยนั่นเองค่ะ
คือไม่เสียเซตเลยนะ
ใช่ค่ะอันดับ 1 ตอนนี้ก็เลยเป็นเวียดนามที่ 2 เป็นสาวไทยเราเดี๋ยวโปรแกรมนัดต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะทีมชาติไทยจะเจอกับอินโดนีเซียเวลา 17 นาฬิกาก็จะลงสนามเป็นคู่ที่ 2 ค่ะส่วนเวียดนามพบกับฟิลิปปินส์ลงแข่งเป็นคู่แรก 13:30 น.
เชื่อว่าข่าวนี้เนี่ยเราสองคนน่าจะรายงานเป็นทีวีช่องแรกแล้ว
ใช่
เพราะเพิ่งจบไปประมาณ 10 กว่านาทีที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
คือเราแบบรอที่จะอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะใช่ค่ะ
ให้ถึงที่สุดนะครับ